คือระยะทางเท่าไหร่ครับ ระยะทางเท่าไหร่นะผมอยากได้ระยะจาก A ถึง B บอกงี้ครับถ้าอย่างนี้ผมบอกว่าให้จุดสูงสุดเนี่ยคือแนวสูงสุดเนี่ยนะแนวสูงสุดเนี่ยผมเรียกว่าแนว อะไรดีแนว C แล้วกันนะครับผมบอกงี้ครับระยะจาก A ถึง B เนี่ย ระยะจาก A ถึง B เนี่ยง่ายๆครับมันคือความยาวทั้งหมดของเส้นทางใช่ไหมก็คือตัวนี้ครับจาก A ถึง C จาก A ถึง C แล้วก็จาก C ตกกลับมาถึง B นี่แหละครับทั้งหมดเลยโอเคไหมทั้งหมดเลยที่เราต้องการหานะครับระยะทางคือความยาวของเส้นทางทั้งหมดใช่ไหมจาก A ถึง C เท่าไหร่แล้วบวกด้วยจาก C ถึง B ก็เป็นระยะทางทั้งหมดทันไหมครับนะเพราะฉะนั้นระยะทางจาก A ถึง B ก็คือเอาระยะจาก A ถึง C ตั้งแล้วลบด้วยระยะจาก C ตกมาถึง B แต่ทีนี้เนี่ยไม่ยากครับถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ย หมายความว่านักเรียนหาแค่ระยะจาก A ถึง C มาก็พอแล้วถามแล้วตรงนี้ทำยังไง ง่ายๆครับไอ้ตรงเนี้ยมันคือระยะ A ถึง C ลบด้วย15เมตร โอเคไหมลบด้วย15เมตรเพราะฉะนั้นครับนะผมก็ทำการวิเคราะห์หาระยะจาก A ถึง C ก่อนครับเพราะฉะนั้นผมเริ่มครับผมหาระยะจาก A ถึง C ซึ่งก็คือการกระจัดจาก A ถึง C เพราะช่วงจาก A ถึง C วัตถุยังคงเดินทางเป็นเส้นตรงและไม่ย้อนกลับอยู่โอเคไหมระยะทางและการกระจัดเท่ากันแต่ A ถึง B เนี่ยมันมีช่วงย้อนกลับแล้วพอมีช่วงย้อนกลับระยะทางและการกระจัดไม่เท่ากัน ต้องแบ่งช่วงในการวิเคราะห์อย่างนี้ ในเมื่อคุณต้องการวิเคราะห์จาก A ขอโทษต้องการหาการกระจัดจาก A ถึง C ตอนแรกเนี่ยที่หาการกระจัดได้15เมตรเนี่ยวิเคราะห์จาก A ถึง B นะ เพราะคุณต้องการทราบการกระจัดจาก A ถึง B แต่ตอนนี้คุณต้องการทราบการกระจัดจาก A ถึง C นั่นหมายความว่านักเรียนครับนักเรียนจะต้องเริ่มวิเคราะห์ที่ A ครับแล้วสิ้นสุดการวิเคราะห์ที่ C เท่านั้น วิเคราะห์ในช่วงอื่นไม่ได้เลยต้องเริ่มวิเคราะห์ที่ A และสิ้นสุดการวิเคราะห์ที่ C เท่านั้นนักเรียนทราบอะไรบ้างครับจาก A ถึง C 1. นักเรียนทราบความเร็วต้นครับที่จุด A เนี่ยความเร็วต้นคือ20 เมตรต่อวินาที 2. นักเรียนทราบครับจาก A ถึง C เนี่ยความเร่งที่เกิดขึ้นก็คือค่า G เป็นค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับรู้ A ครับ A คือ G ครับ 3 ครับนักเรียนทราบครับผมว่า จุด C คือจุดสูงสุด ที่จุดสูงสุดคือจุดนี้ความเร็วเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน0ครับนักเรียนทราบความเร็วปลายครับเป็น0ครับรู้ U รู้ A รู้ V ครบ3ตัวละหา S เราไม่ต้องการหา T ใช่ไหมข้อมูลที่เราไม่รู้มี2ตัวคือ S กับ T แต่ผมไม่ต้องการหา T ก็เลือกสมการที่ไม่มี T เข้ามาเกี่ยวข้องสมการที่5เลยครับก็คือ v กำลัง2เท่ากับ U กำลัง2บวก 2a dot s v ความเร็วปลายครับจุด C สูงสุดเป็น 0 ก็ 0 กำลัง2ไง U ความเร็วต้น 20 เมตรต่อวินาทีทิศขึ้นครับทิศทางบวกก็ใส่เป็นบวก 20 ไงยกกำลัง2บวกด้วย 2 คูณด้วยความเร่ง A A คือ G ครับทิศลงเป็นลบ 10 ครับ S ที่เรากำลังต้องการมาจาก A ถึง C เพราะเราวิเคราะห์จาก A ถึง C จริงไหมนะเท่าไหร่ล่ะครับ0กำลัง2เป็น 0 20กำลัง2เป็น 400 ครับผมนะลบด้วย 20s ครับย้ายมาฝั่งนี้เป็น 20s เท่ากับ 400 ได้ s คือ 20 เมตร โอเคป่ะ s คือ 20 เมตรแสดงว่า s จาก A ถึง C คือ 20 เมตรครับ พอ s จาก A ถึง C คือ 20 เมตรถามหน่อยจาก C ตกมาถึง B เท่าไหร่ตรงเนี้ย ทั้งหมดเป็น 20 เนี่ยไปแล้วเท่าไหร่ครับ 15 ตรงนี้เหลืออีก 5 เมตร โอเคป่ะเหลืออีก 5 เมตรเพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดจาก A ถึง B นับรวมหมดเลยครับ A ถึง C เอาไปแล้ว 20 บวกนะบวกนะบวกด้วย C ถึง B อีก 5 ออกมาคือ 25 เมตรครับผมนะระยะทางคือ 25 เมตรครับ ทันไหม โอเคนะเอาละที่ผ่านมาคือโยนจากพื้นถึงพื้น สบายๆโจทย์อีกประเภทหนึ่งครับไม่ได้โยนจากพื้นครับโยนจากจุดที่สูงกว่าพื้นแต่วิเคราะห์จนกระทั่งถึงพื้นครับข้อต่อมาเลยข้อที่ 41 เห็นโจทย์แล้วน่าทำไหมครับ น่าทำมากเลยใช่ไหม อยากทำหรือยัง นะมาดูกันครับนะดูโจทย์ข้อ 41 กันเลยครับ41 ครับผมข้อต่อมาเลยอะ เอ้ยขอโทษ43ใช่ไหม43 43 โอเค นะเขาบอกว่า โยนวัตถุครับจากยอดตึกซึ่งอยู่สูงจากพื้นเนี่ยนะครับเป็นระยะทาง350เมตรครับโดยเริ่มโยนขึ้นไปด้วยความเร็วต้นเนี่ย15เมตรต่อวินาทีดังรูปครับเอาอย่างนี้ผมเรียกจุดที่อยู่ระดับพื้นนะครับแนวระดับพื้นเนี่ยเรียกว่าแนว A นะเรียกระดับที่โยนเนี่ยเรียกว่าระดับ B นะครับนะแล้วเรียกระดับสูงสุดเนี่ยนะครับนะว่าระดับ C นะโดยโยนขึ้นไปเนี่ยวัตถุตัวนี้ถูกโยนขึ้นไปด้วยความเร็วต้นคือ15เมตรต่อวินาที ก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ล่วงลงมาโอเคไหมข้อที่1สิ่งที่โจทย์อยากได้คืออะไรครับ ระยะทางก็ขึ้นไปได้สูงที่สุดจากพื้นเท่าไหร่โอเคไหมพูดง่ายๆคือโจทย์อยากได้ระยะจากพื้นคือ A ถึงจุด C ครับโจทย์อยากได้ระยะจากพื้นถึงจุด C ถึงจุดสูงสุดนะครับนะนี่เลยเป็นเท่าไหร่ โอเคป่ะอยากได้ตรงนี้เลยแต่ผมบอกว่าโอ้โหทำอย่างนี้เอาอย่างนี้แทนได้ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมวิเคราะห์ผมทราบแล้วล่ะไอ้ตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่ครับ เท่ากับความสูงของตึกพอดีเพราะฉะนั้นผมไปหาแค่ช่วงเนี้ยช่วงที่วัตถุวิ่งจาก B ถึง C พอละ ไปหาการกระจัดจาก B ถึง C พอละว่าเท่าไหร่แล้วจับบวกเข้าไป บวกอีก350ก็จบแล้วใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นผมเริ่มทำการวิเคราะห์ครับผมวิเคราะห์วัตถุ วิเคราะห์ วัตถุอย่างนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะอันนี้คือยื่นมือออกมานอกตึกหน่อยหนึ่งแล้วโยนนะครับนะแล้วไม่ต้องโดดลงมาตามตึกนะครับ350เมตรเนี่ยตึกประมาณ100ชั้นนะครับนะเฉลี่ยชั้นละ3เมตร50คิดว่าตายไหมครับ
ไส้ไปเลย
ผมเคยเห็นเพื่อนผมคนหนึ่งเขาแกล้งโดดตึกตาย โดดไปจากชั้น7ตอนนั้น บังเอิญเขา ช่วงจังหวะที่ทุจริตการสอบที่มหาลัยนะครับแล้วที่มหาลัยผมถ้าเกิดจับได้ว่าสอบทุจริตคือ มองเห็นแล้วปุ๊บพักการเรียน1ปี แต่ถ้าเกิดทุจริตแน่ๆอาทิเช่นมีโพยติดเข้าไป นะครับนะหยิบยื่นลอกกันอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้สถานเดียวคือ ไล่ออกสถานเดียวแต่บังเอิญไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันเข้าไปสอบแล้วมันก็ พก โพยเข้าไปจดสูตรเข้าไปจดเข้าไปในขากางเกง นะครับนะแล้วก็เปิดพลิกดูพลิกดูครูเขาก็จับได้ ก็รู้ตัวว่าต้องถูกไล่ออกแน่นอนตอนนั้นมันในวิศวกรรมโยธามั้งอยู่ปี2เกรดเฉลี่ย 3.4 3.5 นะ ก็ เนี่ยจบจากโรงเรียนสตรีวิทย์2เนี่ยนะครับเพื่อนผมคนนั้น ก็เลย ผมก็สอบพวกผมก็ยังไม่รู้เรื่องว่ามันโดนอะไร จนกระทั่งมันออกมานอกห้องแล้วมันก็เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้น7ของคณะวิศวะนะครับณตอนนั้น แล้วมันก็กระโดดลงมา ตัวมันใหญ่ๆนะครับนะ พอตกถึงพื้นปุ๊บมันก็หดนะ แล้วก็ตายคาที่นะครับนะครับกลิ่นคลุ้งไปหมดแต่ที่น่าสงสารที่สุดเลยวันนั้นก็คือรปภ.คือโดยปกติแล้วคณะวิศวะเนี่ยจะ never die ก็คือคนจะเดินเข้าเดินออกอยู่กันตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนแต่วันนั้นเนี่ยพอบ่าย3 โมง 4 โมงปุ๊บ เงียบ ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว เหลือแต่รปภ.แล้วก็กลิ่นคาวเลือดที่มันยังคุ้งอยู่นะ เหม็นคุ้งมากเลยนะครับนะก็ แต่คนที่น่าตกใจสุดคือเพื่อนผมอีกคนหนึ่งชื่อเจ้าสิทธิ์คือไอ้เจ้าคนเนี้ยไอ้คนที่กระโดดตึกตายมันชื่อสยมภู ไอ้สยมภูเนี่ยมันเป็นแชมป์หมากรุก ของเขตเลยเก่งมากแล้วเจ้าสิทธิ์เนี่ยก็ชอบเล่นหมากรุกกับเจ้าสยมภูมากแต่เล่นทีไรก็ไม่เคยแพ้ก็ไม่เคยชนะเลยไม่เคยชนะสยมภูได้เลยจนกระทั่งตาสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปสอบเนี่ย ก็มานั่งเล่นกันปรากฏว่าไอ้เจ้าสยมภูเนี่ยแพ้เจ้าสิทธิ์เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วมันก็อาฆาตไว้บอกว่าเดี๋ยวกูสอบเสร็จกูจะมาเอาคืน นะเพื่อนผม <laughs> นะก็ยังนั่นนะแต่ถ้าเจอสยมภูก็ คืนก่อนที่มันจะเสียเนี่ยก็นั่งอ่านหนังสือด้วยกันนะครับนะจนถึงเช้าเลย นะแล้วมันก็ไปเสียชีวิตในห้องสอบอะไรพวกนั้นนะครับนะ เฮ้ยน่าสงสาร นะน่าสงสารแม่เขาด้วยนะครับแต่แม่เขาตายแบบเอ้ยแม่ลูกเขาตายแบบแต่เขามีลูก2 คนคนแรกก็เป็นวิศวะเหมือนกันอยู่จุฬา นะ วิเคราะห์วัตถุครับนะวัตถุวิเคราะห์วัตถุผมทราบไปแล้วนะอยากหาระยะจาก A ถึง C นะครับนะเพราะฉะนั้น วิเคราะห์แค่ B ถึง C พอนะครับหาระยะวัตถุเดินทางจาก B ถึง C จริงต้องการจาก A ถึง C นะแต่ช่วงเนี้ย A ถึง B ไปแล้วเนี่ย350โอเคไหมหาแค่ A ถึง C ขอโทษหาแค่ B ถึง C พอผมรู้อะไรบ้างครับวิเคราะห์จาก B ถึง C 1รู้ความเร็วต้นครับที่จุด B ความเร็วต้นเนี่ย15 เมตรต่อวินาที2จุด C คือจุดสูงสุดความเร็วปลายครับเป็น0โอเคไหมครับนะ3ความเร่ง A คือ G อย่าลืมครับการเดินทางครั้งนี้อิสระครับความเร่งก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก G คือ10ครับนะผมเริ่มมองปุ๊บหา S พอหา S ผมก็ใช้ V กำลัง2เท่ากับ U กำลัง2บวก 2A dot S v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2a dot s นะครับนะเริ่มแทนค่าครับ v เป็นความเร็วปลายครับจุด C สูงสุดเป็น 0 ครับยกกำลังสอง u ความเร็วต้นจุด B 15 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองบวกด้วย2คูณด้วยความเร่ง a a คืออะไรครับ a คือ g ทิศลงเป็นลบใส่เป็นลบ 10 ครับแล้วคูณด้วย s การกระจัดที่เรากำลังอยากได้จาก b ถึง c นะเท่าไหร่0กำลังสองก็เป็น 0 15กำลังสองคือ 225 ลบคูณบวกเป็นลบ2คูณ10เป็น 20s ครับ นะย้ายข้างสวยๆครับเป็น 20s เท่ากับ 225 เพราะฉะนั้น s ออกมาเท่าไหร่ครับเป็น 11.25 เมตรครับ โอเคไหมยังไม่ใช่คำตอบนะคำตอบของเราคือต้องการระยะจาก A ถึง C A ถึง C ไอ้นี่ระยะจาก B ถึง C เฉยๆนะ A ถึง C เนี่ยระยะช่วงแรกเลยจาก A ถึง B 350 เมตรครับบวกด้วยระยะจาก B ถึง C บวกเข้าไปเท่าไหร่ครับ บวกเข้าไปอีก 11.25 ออกมากลายเป็น 361.25 เมตรครับผม นะ 361.25 เมตรนะ โอเคเนอะเอาละมันยังมีโจทย์อีกหลายข้อในข้อ 41 43เนี่ยนะครับนะคุณลองกลับไปทำดูนะผมให้คุณดูแค่ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อข้อ B C D แล้วขึ้น 44 45 แล้วก็ ขึ้นเรื่องราวของ บอลลูนนะรวมทั้งบทใหม่ด้วยนะครับนะโอเคครับเชิญไป